بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็แฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้อง นะครับวันนี้ผมและบรรดาเยาวชนบ้านอัลเกาซัรนะครับได้ใช้โอกาสนี้นะครับมาเชิญชวนพี่น้องเพื่อร่วมกันบริจาคร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่จะซื้อรถนักเรียนนะครับรถโรงเรียนคันนี้นะครับ ครับพี่น้องมันเป็นความจำเป็นนะครับเนื่องจากว่าปีนี้เรามีเด็กที่เข้ามาอยู่ในการดูแลเพิ่มขึ้นจำนวนมากนะครับกว่าหกสิบคนนะทั้งเด็กเล็กเด็กโตเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเราใช้รถตู้ฮะใช้รถตู้ซึ่งต้องใช้การขนส่งทุกเช้าทุกเย็นนะครับเช้าเด็กจะไปโรงเรียนเย็นเด็กก็จะกลับมาเพราะฉะนั้นที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนนะครับที่นี่เป็นบ้านนะครับบ้านของเด็กๆบ้านของผู้ศรัทธานะครับการที่ต้องใช้รถตู้เนี่ยก็ต้องขับมาวันหนึ่งก็หลายเที่ยว นะครับแล้วก็บ่อยครั้งที่เด็กๆเนี่ยไปโรงเรียนไม่ทันนะครับก็โดนตำหนิมาจากโรงเรียนไม่ได้หมายความว่าเฉพาะนะครับต้องหลายเที่ยวแต่ปัญหาก็คือบางทีรถเสียนะครับก็อย่างที่เด็กเล่าเหมือนเรื่องสนุกครับรถเสียกลางซอยมัสยิดคนก็มาเข็นกันอะไรคนไม่มาเข็นนะฮะเราน่ะเข็นนะครับแล้วคนก็ดูกัน นะครับดังนั้นนะครับจึงเป็นความจำเป็นนะที่สำคัญนอกจากความสะดวกแล้วเนี่ยเรายังต้องนึกถึงความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยของบรรดาเยาวชนเอาลูกเข้ามาเลี้ยงนะครับพี่น้องก็ต้องดูแลนะทั้งกินอิ่มนอนหลับและความปลอดภัยในการเดินทางและเด็กก็จะได้มีความรู้สึกนะครับไม่มีไม่มีความรู้สึกที่ตัวเองจะเป็นปมด้อยอะไรนะครับเมื่อเขาไปโรงเรียนนะครับจึงมาเชิญชวนครับพี่น้องรถคันนี้นะครับรถคันนี้เราตั้งราคาที่หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับสภาพรถประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมีการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการจดทะเบียนให้เป็นรถนั้นรถนักเรียนนะครับพี่น้องเราตั้งกองทุนละห้าร้อยบาทนะครับขอเชิญชวนพี่น้องครับมาร่วมร่วมอนุเคราะห์ร่วมเป็นส่วนหนึ่งร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดซื้อรถคันนี้เพื่อให้กับบรรดาบรรดาเยาวชนที่น่ารักบ้างไม่น่ารักบ้างนะแต่ส่วนมากก็น่ารักเลยครับพี่น้องนะครับนี่แหละครับทั้งหมดเยาวชนของเราปีนี้เหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึงเดือนเราก็เด็กๆเด็กๆบางคนปีที่แล้วไม่ได้ไปโรงเรียนปีนี้เตรียมตัวและได้นั่งรถใหม่ซึ่งรถคันนี้ก็สามารถจุนักเรียนได้มากกว่า ยี่สิบ คนนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คนทำดีแล้วก็คงจะทำให้การเดินทางนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะครับสำหรับเด็กๆบ้านอัลเกาซัรของเรานะครับบ้านอัลเกาซัร
บ้านแห่งความรักของผู้ศรัทธา